สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่อำFamily นะคะ วันนี้แม่อำจะพาไปเก็บรถค่ะ ไปลากรถหกล้อกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ ดูถนนหนทางซะก่อนว่าค่ะ ถนนเข้าบ้านออกไร่ขรุขระหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่อำจะพาไป ลากรถกลับบ้านค่ะ นี่ค่ะ ก็จะผ่านทุ่งนาทุ่งไร่นะคะ ชาวบ้านกำลังทำนา ปีนี้น้ำเยอะค่ะ ปี 2565 ฝนตกทุกวันเลยค่ะ จากที่เคยหว่านข้าวอาจจะมีดำนาบ้าง นี่ค่ะ ถนนก็อาจจะเฉอะแฉะหน่อย ค่อยๆไปนะคะ ตอนนี้คือเราเอารถหกล้อไปค่ะ รถหกล้อไปลากรถหกล้อที่ใส่ปั๊มน้ำกลับบ้านนะคะ ใส่ปั๊มน้ำ ถนนหฤโหดมากเลยค่ะ ที่ไหนเป็นเหมือนบ้านแม่อำบ้างเนาะ นี่ค่ะ รถหกล้อค่ะ โดนขโมยทุกอย่างเลยค่ะ มาเห็นรถแล้วตกกระจายมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ มาขโมยของทุกอย่างเลยค่ะ รถจอดไว้ที่บ่อน้ำ ช่วงนี้ขอให้ทุกคนดูแลรถกันดีๆนะคะ หรือว่าเครื่องมือทำมาหากินของเราเนี่ย โจรขโมย ดูสิคะ ขโมยไปหมดเลยค่ะ รถคันนี้แม่อำเอารถหกล้อมาดัดแปลงเพื่อที่จะทำเป็นปั๊มน้ำสูบน้ำเพื่อที่จะเอาน้ำไปขายที่โรงไฟฟ้านะคะ ดู โดนขโมยหมดเลยค่ะ หัวใจจะวาย เราคนเป็นเจ้าของเราก็เสียดายเนาะ กว่าเราจะหามาได้ ทุกคนดูนะคะ ตอนนี้เราต้องลากรถกลับบ้านค่ะ ใช้รถกระบะ ลองเอารถกระบะลากนะคะ ไม่รอดนะคะ เนี่ยค่ะ ดิ้นไป ดิ้นไป ไม่ขยับเลยค่ะ มิน่าล่ะขโมยมันถึงไม่กล้าเอาไปเนาะ มันเอาไปยากลำบากเหลือเกิน มันก็เลยถอดเป็นชิ้นส่วน ชิ้นส่วนทีละอย่างแล้ว อุปกรณ์เตรียมมาพร้อมค่ะ ใช้รอกดึงเลย ใช้รอกดึง ขยับให้รถหกล้อขยับก่อนนะคะ ดึงก่อน นี่ค่ะ เห็นไหม รถกระบะ ดึงไม่ไหวเลยค่ะ ใช้ลอกดึง เลยค่ะ ดึงให้รถหกล้อขยับ นี่ค่ะหกล้อขยับแล้วก็ลอง รถกระบะดึงก็ไม่ขึ้นค่ะดึงไม่ไหว ยังไง ไม่ขยับเลยค่ะ เราต้องใช้รถหกล้อมาช่วยดึงนะคะ ดิ้น รถหกล้อดิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ ลองดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีกไม่ขยับ ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับมันออกมานะคะ เพราะว่ารถ มันติดหล่มเนาะค่ะรถหกล้อคันนี้ที่จอดเอาไว้ที่บ่อน้ำนะคะ ค่อยๆดึงออกมาค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับออกมาค่ะนี่ค่ะดึงออกมาได้แล้ว สุดท้ายเราก็ดึงออกมาได้นะคะ นี่ค่ะค่อยๆขยับออกมา ต้องใช้พลังกายพลังใจช่วยกันค่ะ นี่ไง ออกมาได้แล้วสำเร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็จะมี ศาลตะปูนะคะที่ช่วยดูแลบ่อน้ำที่เราทำกันค่ะ นี่ค่ะ เรา ก็มีท่านช่วยดูแลปกปักรักษารถ เราเนาะนี่ค่ะ ลากออกมาแล้ว นี่ค่ะแม่อำก็ต้องแบบ ขับเองนะคะช่วยประคอง จะมี พ่อบ้านขับรถหกล้อลากรถของแม่อำนั่งอีกทีนึงค่ะ แม่อำคอยประคองพวงมาลัยแล้วก็จะไม่ให้รถออกไปจาก เลนนะคะ ไปเดี๋ยวไปโดน เลนอีกฝั่งขวามือเดี๋ยวเผื่อรถที่เขาสวนทางมาเดี๋ยวจะชนเอาค่ะเราก็จะค่อยๆขับไป ไม่เกิน40กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ค่อยๆกลับไป ขับไปแล้ว90กิโลเมตรนะคะกว่าจะถึงบ้านเราค่ะ ใช้เวลา2ชั่วโมง เราต้องอดทนขนาดไหนประคับประคองนะคะเพื่อนๆดูดิ ต้องช่วยกันค่ะ ใจต้องใหญ่ขนาดไหนคะถึงต้องทำงานกับเครื่องกลหนักได้ขนาดนี้ นี่ค่ะ ตายสู้ๆนะคะทุกคน ค่ะเสร็จแล้วเราก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะเพื่อนๆแล้วก็แยกย้ายกันทำหน้าที่ค่ะ คุณพ่อก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็ดูแลธุรกิจ เรื่องรถนะคะแม่ก็เป็นส่งลูกไปโรงเรียนค่ะ